ครับ พ่อใหญ่โจบ้านโนนค้อนะครับก็ โอ้บรรยากาศลมว่อยๆนะครับอากาศเย็นๆนี่อันนี้เป็นไม้ไผ่เพิ่นสานเนาะพี่น้องแต่ว่า ก็น่าจะทนอยู่เพราะว่าเป็นติ้วมันนะครับเป็นติ้วไม้ไผ่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอิหยังเขาเอิ้นอิหยังนำบุนี่บ่แน่ใจเนาะนี่ครับลมว่อยๆเลยสวนกำลังลมๆแต่ต้องค่อยๆย่างนะครับ แต่โดนๆไปอั่น บ่แน่ใจเพิ่นจะอั่น ผุบ่แต่ว่าไม้ไผ่นี่ได้หลายปีเนาะครับเนาะ โอ้อันนี้ลมว่อยๆพู้นครับเขามาหากินข้าวป่าครับ โอ้อันนี้ระวังนะครับตำหัว อืมเป็นติ้วไม้ไผ่น่าจะทนอยู่ ครับ เพราะว่าน้ำจะบ่โดนตัวนี้บ่โดนน้ำ เอ๊ะโอ๊ย ถูกตา <laughs> โอ้ลมอากาศดีแรงพี่น้องบ่ว่อยๆเลยนะครับเนาะ ลมว่อยๆอากาศเย็นเย็น มื้อนี้ก็ช่วงฤดูหนาวติล่ะเนาะช่วงเข้าฤดูหนาว อากาศก็สิบ่ร้อนปานใดยามมื้อแลง แต่ตัวนี้ น่า น่าสิทนอยู่เพราะว่าเป็นติ้วมันติ้วไม้ไผ่ นะครับโอ้คนก็มาย่างนี่เขาก็ซ่อมไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องซ่อมไปเรื่อยๆอยู่ตัวนี้ใหม่ๆเด้อครับนี่แซงตัวเก่า นะครับขอบคุณ โอ้ยลมว่อยๆโอ้ยมันอั่นทะเลพู้นล่ะพี่น้องเนาะ คนก็หลายหลาย